ได้
ผมก็ตอบไม่ได้ ถ้าเพื่อไทยชนะแล้วก็ยอมที่จะไม่หยิบเรื่องคุณทักษิณมานะ นี่จะเป็นทางออก นะฮะ เหมือนกับตอนคุณทักษิณขายหุ้นชินแล้วทำมีปัญหาคอร์รัปชันพวกเหลืองฮือขึ้นมาหมดตรงนั้นถ้า ลาออกซะให้เบอร์2ขึ้น นะฮะมันก็ไปได้
ถ้าผมถามแบบคนอาจจะเอาเรียกว่าคนโง่ที่สุดเลยว่าทำไมคุณทักษิณคนเดียวมีผลต่อบ้านเมืองขนาดนี้เลย
<laughs> ก็ผมบอกคุณแล้วเนี่ย เขาเริ่มจากเงินนั้นเขามีได้หมด
ให้แสดงว่าจริงๆแล้วประเทศไทยสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบของความเป็นชาติได้ด้วยการใช้เงิน
เขามีเงิน อันที่สองเขาใช้คนได้เก่งกาจ คนหลายชนิดหลายความชำนาญหลายความสามารถ นะฮะ เขาใช้ได้หมด อันที่สามเขาสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาสร้างมาคือเขาสร้าง เครือข่ายในการเข้าถึงสมองของคนเนี่ย ทั้งตามชนบททั้งในตลาดอะไรต่างๆเขาสร้างในตัวนี้มานะฮะโดยสื่อต่างๆเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่คนคนเดียว นี่มันคือการจัดตั้ง นะฮะ การจัดตั้ง
คนที่สนับส
เราสร้างเราตั้งแล้วด้วย ไม่คนคนเดียวครับ
นุนจะบอกว่าก็ว่าชีวิตฉันชีวิตผมไม่เคยเจอคนเก่งอย่างนี้มาก่อนในชีวิตงั้นวันนี้เราเจอคนเก่งเราต้องสนับสนุน
ก็ว่าไปที่ แล้วถ้าคนเก่งคนนี้คอร์รัปชันแล้วศาลตัดสินแล้วเนี่ยคุณยังจะเอาอีกไหมล่ะ แค่นั้นเอง ก็ทักษิณคิดเพื่อไทยทำก็โอเคก็คิดอยู่เมืองนอกวันนี้ไม่ต้องกลับเข้ามายืนยันนั่นแหละได้หมดเรื่องช่วยเขาคิดอยู่ตรงนั้นล่ะ
อันนั้นก็ไม่ว่ากันแต่ถ้ากลับมาเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องหน่อย
<laughs> ก็นี่ก็ปัญหาจริงๆอยู่ตรงนี้นี่ขออภัยเลยใครจะเลือกใครต่อใครนี่นาเล่านาข้าวเดี๋ยวก็โกรธผมอีก แต่ผมว่าประเด็นอยู่ตรงนี้คุณคอยดูเถอะ
จริงๆประเด็นวันนี้มันไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องกฎหมาย
นะฮะ มันไม่เรื่องใครที่ได้เป็นรัฐบาลมันเรื่องที่ว่าเราจะก้าวข้ามคุณทักษิณได้หรือเปล่า ถ้าเรายอมก้าวข้ามคุณทักษิณได้ บ้านเมืองมันก็ไปได้ แล้วเรื่องจริงๆเนี่ย ไอ้ความไม่ยุติธรรมความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆไม่ใช่ประเด็นขัดแย้งตรงนี้ คุณทักษิณก็ไม่เคยยึดตรงนี้ นะฮะ จะให้เงินคุณแล้วก็แล้วไป
โอเคถ้าสมมติผมคิดเป็นชาวบ้านว่า ฉันไม่รู้หรอกว่าใครโกงใครไม่โกงอย่างไรแต่ฉันรู้สึกว่าถ้าสมมติบุคคลคนนี้กลับมาชีวิตฉันจะดีขึ้น อาจารย์ตอบว่าไง
ก็รู้สึกไปเถอะฮะเรามีบางอาจ นะฮะแต่ถ้า คุณรู้สึกถึงขนาดว่ากฎหมายไม่มีค่า จะชั่วจะเลวตัดสินกันยังไงก็ว่าไปเถอะแต่ฉันรักคนคนนี้ยังไงก็ต้องให้เขามานะฮะก็แสดงว่าคุณไม่ต้องการมีกฎหมาย คุณเอาแต่ตัวคุณเป็นหลักเอาประโยชน์คุณเป็นหลัก งั้นผมก็เอาบ้าง ถ้าคนในประเทศคิดแบบนี้บ้างผมบอกไอ้ห่าอย่างนี้กูก็ไม่เสียภาษีวะ ก็ไม่ต้องอยู่กันเลยประเทศไทยเป็นที่อยู่ทางภูมิศาสตร์เท่านั้นเอาไหม ถูกผิดไม่ต้องมี ใครติดคุกอยู่ก็ตั้งพรรคการเมืองแล้วก็นี้โทษออกมาได้ เอาไหมล่ะ เพราะงั้นจะอยู่กันยังไงอ่ะ
วันนี้ถ้าสมมติสามารถที่จะผมอาจจะ พูดยากหน่อยนะว่าวันนี้ถ้าสมมติสามารถที่ จะล้างทั้งหมดใหม่แล้วก็เริ่มต้นในการหมายถึงว่ากรณีของคุณทักษิณก็ว่าไปแต่ว่าสมมติล้างความรู้สึกของคนไทยใหม่เนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากไหนเริ่มต้นจากการให้การศึกษาที่ดีที่เข้าใจมากกว่าในอดีตก่อนไหมฮะในเรื่องของการปูพื้นฐานความเข้าใจเรื่องคอร์รัปชันก็ดีเรื่องของ
ไม่ใช่เรื่องการศึกษา มันต้องเอาความจริงทั้งหมดมาวางให้หมด นะฮะ ให้เข้าใจกันแล้วไม่ต้องมาบิดมาเบือนกันเอาความจริงมา เอาตรงนี้ก่อน อันที่สองถ้า ซึ่งมันทำไม่ได้อะถ้าเขายังดึงดันแนวคุณทักษิณกลับมาได้ก็ไม่มีทาง แต่ถ้าบอกโอเคหยุด ถ้าคุณทักษิณบอกหยุดคุณเชื่อไหมสงบเลย ไม่มีเหลือหรอก ที่ว่าแดงโน่นแดงนี่อะไรเนี่ย พนันกันเลย
จะกลับมาเป็นไทยเลยว่า
ไอ้ที่จับกันเป็นหมู่เลยนะ ถ้าคุณทักษิณวางมือเนี่ยผมว่าไม่อยู่ไหมผมไม่เหลืออยู่ หรือเขาเป็นหรือเขาก้าวข้ามทักษิณแล้วตีว่าไง เอ้า น่าคิดนะแต่ผมไม่เชื่อว่ะ
อาจารย์ยังยืนยันว่าถ้าก้าวข้ามความเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทักษิณได้ทุกอย่างมันน่าจะยุติโดยทันที
คือถ้าก้าวข้ามคุณทักษิณมันก็จะก้าวข้ามองค์กรเนี่ยก้าวข้ามการจัดตั้งในความเกลียดชัง เครือข่ายต่างๆแล้วก็ การใช้เงินใช้อำนาจที่ไม่ถูกมันก็จะเลิกไป
แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งเกิดมีคนคนหนึ่งรวยเหมือนคุณทักษิณ แล้วใช้ ความเป็นมนุษย์คอร์รัปชันที่อาจารย์บอกว่ามันสร้างขึ้นมาเป็นตัวตนแล้วกลับมาทำงานอีก มันก็จะมีคุณทักษิณ 2 3
อันนี้ก็เป็นเรื่องการเรียนรู้ฮะ
ครับ
ถ้าสังคมอื่นเนี่ย สังคมอื่นเขาก็จะเรียนรู้ ของเขาไปได้ นะฮะเปรูเขาก็เรียนรู้ได้ นี่ลูกคุณจมริก็เพิ่งแพ้ไป
ครับ
แต่ที่น่าห่วงคือบางประเทศเนี่ยไม่มีโอกาสเรียนรู้ ลงดินลงเหวไปเลย ฟิลิปปินส์เนี่ยพอไล่มาร์กอสออกไป เขาก็ไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้แล้วสังคมมันแตกไปหมดแล้ว ผู้คนก็มีกำลังก็หนีออกนอกประเทศหมด กลายเป็นประเทศที่ไม่มีกำลังไม่มีชีวิตอยู่ในตัว เป็นแค่ดินแดนหนึ่งเท่านั้น
คืออย่างคำพูดที่เราต่างได้ยินกันมา
เดี๋ยวเอาตรงนี้ดิ
ครับ
ผมกลัวประเทศเราจะไม่มีโอกาส ถ้าฟาดกันอีกทีนี่นะ พวกมีกำลังมีชีวิตจะทำงานให้บ้านเมืองนี่มันถ้ามันสลายกันไปหมดบอกกูไม่เอาแล้วเว้ย จะยุ่งนะ
ถ้าพูด มันก็มีโอกาสอาจารย์
นักธุรกิจไทยนี่เป็นคนสร้างชาตินะกลุ่มเบลิ่มนะแต่เมื่อไหร่เขาบอกอยู่ยากแล้วเฮ้ย
ครับ
เนี่ย มันก็จะเตี้ยลงแบบฟิลิปปินส์อ่ะคนมันก็จะออก จะให้ไปถึงจุดนั้นผมห่วง
ผมเชื่อว่าทุกคนก็ห่วงจะถามว่าเรา จะยังไงกันต่อมันจะถึงจุดนั้นไหมมันก็ทุกคนก็ลุ้นว่าไม่อยากให้ถึงจุดนั้นแต่ว่าทุกคนก็รู้สึกแบบนั้น
ก็ไม่รู้ผมก็ทำส่วนของผมแล้ว
ครับ
ผมก็เลยไปกล่าวโทษสร้างโจทย์ทางกฎหมายไปแล้ว
ครับ
นะฮะว่าถ้าเกิดคุณชนะเลือกตั้งเนี่ยคุณเดินต่อลำบากนะ คุณเป็นผู้ต้องหาแล้วนะ
ครับ
ผมก็สร้างดักตรงนั้นไปแล้ว ตอนนี้ก็หวังจากเสียงข้างมากเสียงประชาชนทั้งที่เลือกหรือไม่เลือกเพื่อไทยในถ้าเขาเป็นรัฐบาลนะ
ครับ
รวมทั้งเสียงเพื่อไทยเองอ่ะ เขาจะยอมก้าวข้ามคุณทักษิณหรือเปล่า
คือทุกวันนี้คนส่วนใหญ่มักจะ เอาผมเข้าใจว่าโดยหลักการทางการเมืองรัฐบาลก็มี เขาเรียกอำนาจหรือ political power ของเขาพอสมควรถามว่าแล้วกลไกในการ ขัดอะไรกันนะกลไกในการถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายค้านวันนี้เราไม่พูดกันถึงเลย มันหายไปไหนอาจารย์
เพราะจริงๆนี่ที่เรายุบสภาจริงๆเราไม่มีสภาหลายปีนะ ที่ตั้งอยู่นี่มันไม่ได้ทำงานสภาเลยนะ
มันไม่มีจริงๆมาหลายปีแล้ว
ไม่มีจริงมาหลายปี ถ้ามึงมาน้อยเมื่อไหร่กูก็ออกขอนับองค์ประชุม ไม่เคยร่วมมือไม่ได้เคยมีความตั้งมั่น ฟัดกันกลมมาในสภา นะฮะเอาไม่อยู่ก็ขึ้นออกมาในถนน เพราะฉะนั้นตั้งแต่50มาเนี่ยเราก็ไม่เคยสงบ ก่อน <coughs> รัฐประหาร49ช่วงนั้นก็ไม่มีสภาแล้วนะ ไม่มีการปกครองแล้วด้วยการเลือกตั้งเละหมดแล้วสร้างอะไรขึ้นไม่ได้
เพราะจริงๆทุกวันนี้คนก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสภาทำอะไร
มันไม่ปกติมันเราจมอยู่ความขัดแย้งนี่เป็น10 ปี ที่ผ่านมาไม่ใช่สภานะฮะ ไม่ได้มีสปิริตไม่ได้มีการทำงานร่วมกันเลยเป็นการต่อสู้ เพื่อที่คุณทักษิณจะกลับมาให้ได้
ถ้าเกิดลองให้อาจารย์ลองประเมินว่าอนาคตประเทศไทยอีก5 ปีมันจะอยู่ตรงไหนครับ
ผมว่าแค่นี้ก่อนเอาเฉพาะหน้า เฉพาะหน้าถ้าเราก้าวข้าม คุณทักษิณใช้คำนี้นะก้าวข้าม การกลับมาคุณทักษิณไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะสีอะไรก็ช่างนะ ถ้าคุณก้าวข้ามอันนี้ไม่ได้ เราก็ไปไหนไม่ได้
ประเด็นการเลือกตั้งตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอีกฝากหนึ่งมันสามารถเป็นรัฐบาลได้เนี่ย มันจะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของกรณีของ ปัญหาของคุณทักษิณได้จริงหรือเปล่า
คือ มันปัญหาซ้อนสองชั้นนะฮะ
ครับ
ปัญหาแรกบ้านเมืองจะไปทางไหนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องยาเสพติด นะฮะเรื่อง โปรเจกต์ใหญ่ๆไม่กับโปรเจกต์ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ตรงนี้ก็ว่ากันไปเรื่อยกันไป แต่อีกปัญหาซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเราไปมี เราไม่ต้องเดือดร้อนใครขึ้นมาทำไม่ดีคราวหน้าเราก็ไม่เลือก แต่เรามาติดอีกชั้นหนึ่งอีกเงื่อนหนึ่งก็คือว่า ถ้าเพื่อไทยชนะ แล้วก็ ยังขืนที่จะ ดันกฎหมาย นิรโทษคอร์รัปชันทักษิณ
ครับ
ตรงนี้ ผมเห็นว่าผมเชื่อว่าความไม่สงบก็เกิดขึ้นอีก นะฮะ ว่า ถ้าเพื่อไทยชนะแล้ว ก็ยอมที่จะไม่หยิบเรื่องคุณทักษิณมานะ นี่จะเป็นทางออก นะฮะ
อืม
เหมือนกับตอนคุณทักษิณขายหุ้นชินแล้วทำมีปัญหาคอร์รัปชันพวกเหลืองฮือขึ้นมาหมดพวกนั้นถ้า ลาออกซะให้เบอร์2ขึ้น นะฮะมันก็ไปได้